คือ เรียกว่าโชคดี น้องเวลาเลี้ยงง่ายมาก มากมากแบบ แบบเราเรารู้สึกว่า เออเขาเกิดมาเพื่อ support เราอะให้เราได้ให้เราได้ได้ ได้จัดสรรความเป็นคุณแม่ได้เต็มที่จริง ๆ อะไรเงี้ย คือตอนเช้า เอ่อตื่นมาก็ก็ต้องแบบพาลูกมาเข้าเต้า อะไรให้เสร็จแล้วก็พาน้องทะเลไปโรงเรียน พอพาน้องทะเลไปโรงเรียนเสร็จกลับมามาเข้าเต้าน้องเวลา คือมันก็มีการจัดสรรที่เราสามารถที่จะจัดได้ มีมีค่ะมีใช่
ทะเลกับน้องเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เขายังเล่นด้วยกันไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องเวลายังเพิ่งแบบสี่ห้าเดือนแต่ว่าฮัลโหล ไม่ ทะเลวงวงคุณพ่อชื่อวงอะไรนะคะ วงคุณพ่อชื่ออะไรนะ
ไม่ได้เซ
เอาพูดดังๆพูดดังๆใช่
ไม่ได้เซ
ทะเลชอบเพลงอะไรของพ่อนะคะ ชอบเพลงอะไรนะ
กด
ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ผีเสื้อ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เป็นแม่ full time แล้วก็ เราแต่ว่าเขาจะเห็นก้อยอ่ะเหมือนถ่ายรีวิวถ่ายคลิปอะไรเงี้ยบ่อยๆก็จะบอกว่าอันเนี้ยน้องทะเลอันเนี้ยคุณแม่ทำงานอยู่นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวโตขึ้นมาทะเลก็ช่วยคุณแม่ทำงานได้อะไรเงี้ยแต่ของของพี่ตูนอ่ะมันเห็นได้ชัดกว่าได้ง่ายกว่า เพราะว่าเขาร้องเพลงให้ลูกฟังตลอดเขาไปคอนเสิร์ตเขาไปอะไรอย่างเงี้ย